ก็ต้องเตรียมใจเจอคำวิจารณ์ทั้งบวกและลบนะคะ นี่ก็เป็นโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ ที่คนที่เรียนด้านสายการทำหนังมาเนี่ยต้องยอมรับและเผชิญด้วยนะคะ แต่เมื่อมีโอกาสค่ะได้ซ้อมทดลองนำประสบการณ์จริงนะคะ มาถ่ายทอดแล้วก็เหมือนเป็นการได้ซ้อมบทบาทจริงในอนาคตไปด้วยนะคะ คุณกันดาแย้มบุญเรืองค่ะ มีโอกาสได้ไปดูน้องๆนักศึกษาที่เรียนสายภาพยนตร์นะคะเขาทำงานการเป็นว่าที่นะคะผู้สร้างหนังในอนาคตของเมืองไทยก็ไม่ผิดนะคะ ชวนคุยกับคุณกันดาแย้มบุญเรืองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอภิยาสวัสดีค่ะคุณเวนิกาค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณกันดา
ค่ะ
ต้องบอกว่าถือเป็นงานประจำปีไปแล้วเลยนะสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่
ค่ะ
นิสิตชั้นปีที่ 4นะคะภาควิชาการภาพยนตร์
ค่ะ
อืม
และภาพนิ่งนะคะคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะกับงานที่ชื่อว่างานกลางจอค่ะซึ่งปีนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นครั้งที่
ค่ะ
20 แล้วนะคะเขาก็เลยมีชื่อเก๋ๆว่ากลางจอ
ค่ะ
20 ล้อถามว่าทำไม
อ่า
20 ล้อใช่ไหมคะหลายล้อเหลือเกินนะ <laughs> เขาบอกว่าถือเหมือนเป็นพาหนะนี่แหละค่ะที่พาน้องๆนิสิตเนี่ยไป
อ่า
ค่ะ
จนถึงฝั่งฝันเพราะว่าถ้าเรามาดูเนี่ยหลายปีที่ผ่านมานะมีภาพยนตร์ไทยหลายเรื่องนะคะที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะนี่แหละก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็แรงผลักให้เยาวชนรุ่นใหม่หลายคนเหมือนกันหันมาสนใจอยากจะลองเป็นผู้กำกับมั่งนะคะแต่ว่าอย่างงานนี้เนี่ยแหละค่ะนอกจากจะให้น้องๆนิสิตนะได้ลองที่จะลองทำอาชีพที่ตัวเองฝันแล้วนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หลายคนเหมือนกันก็ยังถือว่าเป็นเวทีให้พวกเขาเนี่ยได้ลองฝีมือดูนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขานั้นเหมาะกับการเป็นผู้กำกับหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ
ก็หลังจากที่เก็บเกี่ยวนะคะความรู้กันมา 4 ปีเต็มค่ะนี่ก็คือผลงานชิ้นสุดท้ายนะคะก่อนที่จะเรียนจบของนิสิตชั้นปีที่ 4 ภาควิชาภาพยนตร์และภาพนิ่งคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็ได้ลงมือทำแล้วก็ปฏิบัติกันจริงแบบเต็มตัวเลยนะคะคุณเวนิกาคุณอภิยานะคะตั้งแต่การคิดพล็อตเรื่องเขียนบทถ่ายทำนะคะตัดต่อประสานงานหานักแสดงไปจนถึง
ค่ะ
ทุกอย่าง
ควบคุมค่าใช้จ่ายต่างๆเหมือนกับการทำภาพยนตร์แบบมืออาชีพเลยนะคะ
ค่ะ
โดยเด็กๆนะคะก็จะมีเวลาในการวางแผนนะคะแล้วก็ทำทั้งหมดเนี่ยประมาณ 6 เดือนซึ่งเขาบอกว่าถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พอๆกันกับการทำภาพยนตร์ในธุรกิจของวงการภาพยนตร์เลยนะคะ
อ๋อ อืม ค่ะ แต่อันนั้นเขามืออาชีพเนาะอ๋อ
นี่ก็มีเวลาเท่ากันเลยนะคะ
ค่ะท้าทายมาก
ซึ่ งงานนี้เนี่ยเราเห็นไปแล้วว่ามีคนเนี่ยได้รับความสนใจค่อนข้างมากเลยนะคะทั้งนักเรียนภาพยนตร์จากสถาบันอื่นนะคะรุ่นพี่รุ่นน้องของจุฬาเองที่มาให้กำลังใจกันนะคะไปจนถึงผู้กำกับภาพยนตร์แล้วก็คนในวงการภาพยนตร์ก็ให้ความสนใจมาชมด้วยเหมือนกันค่ะอย่างปีนี้นะมีภาพยนตร์ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ ก็มาดูเหรอ ค่ะ
21 เรื่องที่เข้าฉายถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะก็จัดฉายกันที่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะคะภาพยนตร์ของน้องๆนะจะเห็นว่าแต่ละเรื่องนะความยาวไม่เท่ากันเลย
ค่ะ อ่า
เพราะว่าเขาให้โอกาสเลยนะคะในการที่จะให้ความยาวจะยาวเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณนะคะแล้วก็ไม่มีกำหนดเรื่องของเกรดเฉลี่ยด้วย
อ่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
อย่างผลงานที่โดดเด่นจริงๆแล้วมีหลายเรื่องนะคะแล้วก็อยากจะยกตัวอย่างเรื่องนึงที่ถูกพูดถึงค่อนข้างมากเหมือนกันอย่างเรื่องนี้ที่เราเห็นกันอยู่เรื่องหยอยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยถือว่าปกติหนังน้องๆที่เราเห็นเรื่องอื่นๆเขาทำกันไม่เกิน 30 นาทีเรื่องนี้
ค่ะ
50 นาทีอะคุณ
จัดเต็ม
ถือว่าทำนานมากจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ แล้วแม้ว่าพล็อตเรื่องของน้องเนี่ยอาจจะดูไม่แปลกอะไรนะคะ เพราะเป็นเรื่องของชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย ที่ผู้กำกับนะคะ คุณทศพรเหรียญทองนะคะ หรือว่าน้องนะคะน้องมีเนี่ยนะคะ ก็นำเรื่องใกล้ตัวนี้แหละ
ค่ะ
อย่างเรื่องการเข้าห้องเชียร์นะคะ
อ่า
เพื่อนต่างภาควิชาหรือว่าการที่จะต้องทนเรียนคนเดียวนะคะ
อืม
แล้วเพื่อนเนี่ยเรียนภาควิชาอื่นนะคะโดยนำเอามาผูกเรื่องแล้วก็ใช้เรื่องของความรักเนี่ยเป็นตัวพาผู้ชมนะคะเข้าไปจนถึงแก่นของเรื่องก็ถือว่ามีวิธีการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ แล้วอะไรคือหย่อยคะ
หย่อยคือชื่อเขาคงเวลาคุณเคยไหมเวลาที่คุณเข้าไปมหาวิทยาลัยแล้ว
อ๋อ
เพื่อนตั้งฉายาอะไรแบบนี้ป่ะ
ใช่
อื
บางทีอย่าง
ม
ฉันไม่อยากจะบอกฉายาตัวเองโอเคพอ
เข้าใจแล้ว อ่ะค่ะค่ะเดี๋ยวจะไปกันใหญ่
นะ แต่ว่าเนี่ยแม้ว่านี่จะเป็นภาพยนตร์นะคะ เรื่องสุดท้ายในรั้วมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะแต่ว่าก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลาย
ค่ะ
ๆ คนด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยใช้โอกาสนี้ในการที่จะค้นพบตัวตนของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ว่าเหมาะสมกับหน้าที่อะไรในภาพยนตร์นะคะ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกคนไม่ได้เหมาะที่จะเป็นผู้กำกับกันทุกคน
ค่ะ อืม อืม
นะคะแล้วก็ในส่วนของงานอื่น ๆ หรือว่าหน้าที่อื่น ๆ ของในวงการของในส่วนของการทำภาพยนตร์เนี่ยก็มีความสำคัญแล้วก็มีหน้าที่ที่ไม่ได้ต่างไปจากผู้กำกับเหมือนกันนี่แหละที่ทำให้น้องๆเขาได้ค้นพบตัวเองกันนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
คือเด็กหลายคนเนี่ยพอเขาได้เริ่มทำหนังเนี่ยเขาจะรู้ทันทีเลยว่าเขาเนี่ยไม่ได้เหมาะกับผู้กำกับ หลายคนก็จะเจอคำตอบเพราะมันเหมือนแบบเขาเอาสเกลงานเขาคุมหลายๆงานหลายๆส่วนของการทำหนังเนี่ยไม่อยู่เขาอาจจะเหมาะกับผู้ช่วยผู้กำกับก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งยังไงมันก็เป็นข้อดีทั้งหมดน่ะในแง่ที่อย่างน้อยเขาทำออกมาเนี่ยมันเป็นการตรวจสอบตัวเองนะคะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เขาเนี่ยได้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยน่าจะมีความถนัดหรือความชอบอะไรในช่วงเวลาขณะนี้
จริงๆ ปีนี้ผลงานค่อนข้างมี range กว้างอะคือกว้างตั้งแต่คนทำดีมากกับคนที่ไม่เป็นเลย ส่วนหนึ่งอันนี้เท่าที่ได้ยินมาคือจะเป็นเพราะว่าเหมือนกับว่าจะมีการแบบพยายามให้เด็กจบด้วยฐานะของ director มากขึ้นโดยที่ซึ่งพอเราเห็นผลงานแล้วเนี่ยผมจะรู้สึกว่าบางคนแบบ เขาไม่ได้มาสาย director อะผลงานมันก็อาจจะไม่ได้ออกมาดูดีมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้งานออกมาปีนี้มีหนังเยอะมาก20กว่าเรื่องแล้ว range ก็ค่อนข้างกว้าง
เหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยมากเพราะว่าเมื่อก่อนไม่เคยทำงานในรูปแบบเต็มเต็มรูปแบบขนาดนี้คือไม่เคยแบบมีการอัดเสียงแยกหรือไม่เคยจัดไฟตอนถ่ายหนังแล้วก็ถ่ายด้วยตัวเองถ่ายกล้องง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าครั้งนี้คือแบบเราต้องควบคุมคนอื่นเราแบบต้องเอาคนมาถ่ายให้เรามีนักแสดงที่ ไม่ใช่เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแบบ cast เข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบใช้มีฉากที่แบบใช้คนเยอะมากเป็นเอ็กต้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องควบคุมหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นงานที่เหนื่อยมากต้องมีคนช่วยเยอะมากเลย
ค่ะ
และอย่างที่บอกไปนะคะว่าในงานกลางจอทุกๆ ปีเนี่ยจะมีผู้กำกับคนในวงการภาพยนตร์เนี่ยเข้ามาชมผลงานของน้องๆด้วยนะคะ
ค่ะอืม
หลายคนที่แสดงผลงานแล้วก็โดดเด่นสะดุดตานะคะ
ค่ะ
ถูกนำเอาไปทำต่อนะคะ กลายเป็นหนังใหญ่ขึ้นมานะคะ
อ่า
รวมไปถึงเจ้าของผลงานเองเนี่ยก็ได้ถูกการทาบทามนะให้กลายเป็นผู้กำกับในวงการภาพยนตร์จริง
ค่ะอ่าค่ะ
ๆ ก็มีเหมือนกันค่ะ
เอาเดี๋ยววงโรงเรียนเข้ามาซ้อมกัน เลิกเล่นได้แล้ว ถ้าพวกนายเล่นกันขำๆ
เรื่องนี้นะคะเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะกับ
ก็ไปเล่นที่อื่น
SuckSeed เวอร์ชันหนังสั้นนะคะของคุณชยนพบุญประกอบค่ะที่เคยฉายไว้ในงานกลางจอ
ค่ะ
14 นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็ถูกนำมาต่อยอดกลายเป็นหนังใหญ่ที่ยังคงใช้ชื่อเดิมว่า
อ๋อ
SuckSeed อันนี้เป็นเวอร์ชันหนังใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำรายได้ไปถึง 80 ล้านบาทนะคะเมื่อ 2 ปีก่อนนะคะโดยคุณชยนพเนี่ยก็ได้มีการทาบทามนะคะจากพี่เก้งจิระมลิกุลนะคะผู้กำกับจาก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
GTH ค่ะให้มากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยและนี่แหละก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะคะที่จะให้เขาเนี่ยกลับเข้าไปสู่วงการภาพยนตร์แล้วก็กลายเป็นผู้กำกับมืออาชีพ
อืม คือถ้าไม่มีใครเห็นในวันนั้นเนี่ยเสียดายแย่เลย
ใช
คือถ้าไม่มีเวที่นี้ใช่ไหม
แล้วมีอีกเรื่องนึงอย่างเรื่องนี้นี่อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องต้นฉบับนะคะเป็นเรื่อง
ค่ะ
ATM เออรักเออเรอร์นะคะอันนี้เป็นที่มาของ
อ๋อ
ATM เออรักเออเรอร์ค่ะของ
คุณเมธ
ค่ะ
ผู้กำกับคุณเมธราธรค่ะก็ทำรายได้ไป150
ใช่ไหม
ล้านบาทนะแล้วก็ดัดแปลงมาจากเรื่องนี้หนังสั้นในชื่อเรื่องว่ามนรักซักรีด
อ๋อ
เรื่องนี้เป็นมนรักซักรีดนะคะ
แล้วกลายมาเป็น ATM เวอร์รักเเออ
แต่ตัวละครในนี้ก็จะยังอยู่ใน ATM เออรักเออเรอร์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละพอหนังจบนะเพราะบอกว่าฉายหนังจบปุ๊บคุณเก้งจิระเห็นผลงานปุ๊บเดินมาหาเลยค่ะเดินมาหาคุณเมธ
ค่ะ อ่า
ทาบทามเลยชวนไปทำหนังเลย
อ่า ค่ะ
นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญเหมือนกันนะบอกว่าเป็นการแสดงความสามารถแล้วก็ใครที่มีแววจริงๆเป็นผู้กำกับได้จริงๆเนี่ยแหละก็มีโอกาสแบบนี้เกิดขึ้นกับพวกเขาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จริงๆจะหวังขนาดนั้นก็ยากครับ คือผมรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสหนึ่งในแบบยากมากๆอะไรเงี้ยฮะมันจะต้องเหมือนแบบ เขาสนใจอยากทำแนวนี้พอดี มันมีโอกาสอันนี้พอดีอะไรเงี้ยฮะผมว่าเป็นเรื่องพวกนั้นด้วย แต่ว่าที่แน่ๆคือมันก็จะทำให้คนในวงการนะฮะเห็นแล้วก็บอกต่อแน่นอนว่าเออมีน้องคนนี้ทำแบบนี้ได้นะ บางคนอาจจะไม่ได้ถนัดกำกับ ถนัดถ่ายภาพ เฮ้ยหนังเรื่องนี้โหเนื้อเรื่องไม่ได้เรื่องเลยแต่จังหวะตัดต่อโคตรดีอะไรเงี้ยครับ มีครับทำเพลงดีมากอะไรเงี้ยครับผม
พอมาดูงานแบบกลางจอแบบนี้ มันคือผมทำงานแบบนี้มันเป็นแรงบันดาลใจอะครับมันเป็นแรงบันดาลใจในการที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย สมมุติเวลาเราทำบทที่มันแบบคือผมเขียนซิทคอมอยู่มันเหมือนเราทำงานอยู่แล้วเราก็จมอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยฮะพอมาดูงานนิสิตแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยจริงๆแล้ว หนังเนี่ยมีวิธีการเล่าที่แบบ หลากหลายมากจริงๆครับแล้วคือน้องแต่ละคนคือมีวิสไตล์
อย่างชื่อภาควิชาบอกว่าชื่อภาควิชาการภาพยนตร์และภาพนิ่งนะ
ภาพนิ่ง
ค่ะ
คะดังนั้นเนี่ยในงานกลางจอก็ไม่ได้มีแต่ภาพยนตร์ให้พวกคุณได้ไปชมกันอย่างเดียวนะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่ายังมีผลงานภาพถ่ายด้วยนะคะของน้องๆเนี่ยที่บอกว่าแหมไม่ถนัดภาพยนตร์จริงๆแล้วก็ชอบที่จะถ่ายภาพ
อ่า ค่ะ
นิ่งมากกว่านะคะนี่แหละค่ะก็มีผลงานภาพนิ่งที่สวยๆนะแล้วก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะมาให้ได้ชมในงานนี้กันด้วยค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นผลงานภาพถ่ายนะคะในชื่อว่า Lost in Nature ค่ะของจิรัชยานะคะอมตะวิสุทธิ์ที่บอกเลยนะว่าตัวเองเนี่ยไม่ถนัดจริงๆนะในเรื่องของภาพยนตร์แล้วก็ชอบการถ่ายภาพนิ่งมากกว่านะคะ
ค่ะ อ้าว โอ้สวย
นี่ก็เลยเลือกแสดงผลงานนะคะในชุดสุดท้ายปี
ค่ะ
4 เนี่ยเป็นชุดภาพถ่ายนะคะที่มีแรงบันดาลใจมาจากพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะบทหนึ่งเนี่ยที่พูดถึงว่ามนุษย์นั้นเกิดมากับธรรมชาตินะคะและเมื่อตายเนี่ยร่างก็จะกลับคืนสู่ธรรมชาติก็เลยเลือกใช้สถานที่เป็นป่าน้ำแล้วก็ภูเขาซึ่งเป็นการเชื่อมถึงธรรมชาตินั่นเองนะคะ
อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมี 8 ภาพแต่ว่ากว่าจะได้
อืม
8 ภาพนี้มานะคะต้องบอกว่าใช้การเดินทางในหลายจังหวัดเลยเพื่อหาสถานที่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างการเดินทางไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะหรือว่าการไปหาเหมืองร้างนะคะที่จังหวัดชลบุรีด้วยรวมถึงการถ่ายภาพในน้ำเนี่ยที่ต้องมีการกะเรื่องของเวลาให้ชัดเจนเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
จังหวะของนางแบบรวมถึง
อืม
ใช
การถ่ายภาพเพ่ราะว่าต้องใช้เทคนิคค่อนข้างมาก
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ค่อนข้างต่างจากการถ่ายภาพทั่วไปไปจนถึงเรื่องของแสงนี่ก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
ใช่ใช่
เรื่องยากด้วยเหมือนกันแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของการถ่ายภาพนะคะซึ่งผลงานของน้องคนนี้นะคะถือเป็น1ใน 3 ผลงานภาพถ่ายที่นำมาจัดแสดงในกลางจอค่ะ
ยากค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่หรือว่าเรื่อง การแบบว่าทีมงานที่ต้องแบบหาคนแบบในหน้างานเดี๋ยวนั้นเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนก็จะขาดคนที่มาช่วยเพราะมีของเพื่อนๆอีกหลายคนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างเช่นเรื่องแบบว่าอย่างเช่นการถ่ายภาพใต้น้ำก็ยากที่จะให้นางแบบทำให้ได้แบบนั้นอะไรเงี้ยช็อตที่ได้มาก็เป็นช็อตที่แบบไม่ได้คาดคิดอะไรเงี้ยค่ะออกมาก็ได้ออกมาแบบตามที่ต้องการเหนือที่ต้องการด้วยเหนือคิดเหนือความคาดคิด แล้วใช่
ก็หลายคนนะคะก็ถือว่าได้ก้าวเข้าไปสู่การเป็นความฝันจริงๆก็คือการเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะคะจากเวทีนี้ซึ่งก็มีแมวมองถ้าเป็นรุ่นพี่รวมถึงเป็นผู้กำกับมืออาชีพนะคะก็ได้รับการเชิญให้มาชมผลงานแล้วก็ร่วมกันวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของน้องๆด้วยนะคะแต่อย่างที่บอกว่าก็มีไม่น้อยเหมือนกันที่อาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะแต่พื้นที่เหล่านี้นี่แหละก็ถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญนะที่ให้พวกเขาเนี่ยได้แสดงออกแล้วก็เป็นประสบการณ์ก่อนที่จะก้าวเข้าไปสู่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
การทำอาชีพจริงๆในอนาคต
ก็ได้พิสูจน์ตัวเองด้วยในระดับหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นมุมน่ารักที่คนวงการนี้เขาเอื้อกันเพราะอย่างผู้กำกับรุ่นใหญ่ก็บอกว่าเนี่ยดูงานเด็กแล้วเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจ่
ใช
ค่ะ
ส่วนเด็กๆที่เลิกเรียนก็เพราะเห็นผลงานที่ประสบความสำเร็จนี่แหละใช่ไหมคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสามารถแนะนำติชมพวกเรานะคะ
ใช่ ค่ะ
027902625-7 อีเมล artclub@thaipbs.or.th ค่ะหน้าเพจ Facebook ของเราพิมพ์คำว่า Thaibunterng ThaiPBS นะคะวันนี้ก็เลยจะลาไปด้วยผลงานศิลปะเหมือนกันค่ะแต่เป็นของต่างประเทศนะคะผลงานของคุณมาร์คกาลี่ค่ะเป็นไอเดียเก๋ๆในการผสมผสานใบหน้าดารารุ่นใหม่ทาบลงไปกับดาราในตำนานเขาบอกว่าไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งนั้นเป็นการจัดองค์ประกอบภาพที่เป๊ะมากนะคะจะ
อ่า
ค่ะ
ท้าทายยังไงลากันด้วยภาพนี้เราสามคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
And clap their hands and come on, girl, ready to play, let's have it move that swinging today. In the land of Fu Manchu, the girls all down to Susie Q. Clap their hands in the center of the floor, saying ding ding hop to it, swing on.